ทำบุญก็เยอะ แต่ทำไมชีวิตมีแต่อุปสรรค โดนด่า โดนใส่ร้าย มาฟังคำตอบจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ที่จะทำให้คุณตาสว่าง และมีกำลังใจขึ้นทันที หลวงพ่อคะ ลูกได้ทำบุญทำทานทำกุศลไว้มาก แต่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดชีวิตมีแต่อุปสรรค มีแต่ปัญหา ถูกคนนินทาบ้าง ถูกคนว่าร้ายบ้าง แสดงว่าบุญกุศลที่ทำในชาตินี้ไม่ให้ผลดีใช่ไหมเจ้าคะ
นั่นแหละให้ผลดีมาก เป็นมหากุศลก็ทำถูกแล้วนี่ เราเกิดมาเป็นคน เกิดมาเพื่อพบกับคำนินทาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก คนที่มีบุญใหญ่ถูกนินทาใหญ่ คนที่มีบุญเล็กถูกนินทาเล็ก อย่างพระพุทธเจ้าเขาไม่นินทาน่ะ เขาด่าต่อหน้าเลยนะ โดนว่าหนักกว่าเรามาก นั่นแหละคนมีบุญใหญ่ถูกนินทาใหญ่ ด่าแหลก เห็นไหมล่ะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับบุญกุศลชาตินี้ชาติหน้าหรอก มันเป็นกฎธรรมดา เราเกิดมาเพื่อถูกนินทาแน่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ อีกประการหนึ่ง ขอให้คิดว่าคนที่นินทาคนก็ดี คนด่าก็ดี เป็นลักษณะของคนบ้า เราก็ไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาก็หมดเรื่อง ให้เขาว่าเพียงฝ่ายเดียว อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตอบพราหมณ์ พระพุทธเจ้าท่านกำลังเทศน์อยู่ พราหมณ์โมโหที่ลูกศิษย์ของแกสรรเสริญพระพุทธเจ้า แกรู้ก็ไปชี้หน้าด่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยปล่อยให้แกเทศน์แทน ตามบาลีท่านบอกว่า ด่าแบบทาสกรรมกรด่ากัน ด่าไปด่ามาแกเหนื่อย แกก็หยุด แล้วชี้หน้า พระสมณะโคดม แกแพ้ข้าแล้ว พระพุทธเจ้าถามว่า ตถาคตแพ้เธอตรงไหนเล่า ท่านพูดแบบเรียบๆนะ พราหมณ์ตอบว่า ข้าด่าแก แกไม่ด่าตอบนี่หว่า พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า พราหมณ์ ตถาคตมีความรู้สึกว่า ถ้าใครโกรธตถาคตมา ตถาคตโกรธตอบ ตถาคตเลวกว่าคนนั้นนะ โดนน็อกเลย อีตานั้นนั่งทรุดเลย ยกมือไหว้กล่าวว่า วาจาของท่านเหมือนสุภาษิต เหมือนกับหงายของที่คว่ำมารับน้ำค้าง ท่านก็เลยขอบวช บวชแล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ แบบนี้ถึง 4 คนด้วยกัน ไม่ทราบว่าทำบุญอะไร ด่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ อย่าไปเอาเขานะ นี่เพิ่งได้ 4 คน แต่อย่าไปว่าท่านนะ ท่านเป็นพระอรหันต์ไปนิพพานหมดแล้ว ไอ้นี่แหละการนินทาหลบไม่ได้ ต้องถือว่าตามคติของพระพุทธเจ้าตรัสกับพระสงฆ์ ระหว่างพระองค์เดินไปกับพระสงฆ์ เมืองลันทากับกรุงราชคฤห์ต่อกัน ที่พราหมณ์นำคณะตามไป ท่านลุงนินทาพระพุทธเจ้า หลานสรรเสริญพระ กลับมาฉันข้าวแล้วก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วเล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าก็บอกว่า พวกเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจในวาจาทั้งสอง คือนินทาและสรรเสริญ ว่าดีเราก็ไม่ดีไปตามเขาพูด เราจะดีหรือเลวอยู่ที่การประพฤติและปฏิบัติเท่านั้น พูดสั้นๆ เท่านี้ พระพวกนั้นได้บรรลุมรรคผล นี่ต้องถือตามคตินี้นะ ถ้าไปคิดว่าเกิดมาชาตินี้ถูกนินทาแล้วกลุ้มใจ ตายตกนรกแน่ จากหนังสือธรรมปฏิบัติเล่มที่ 17